สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้นะครับพลังงานไฟฟ้าในบ้านเราต้องยอมรับนะครับว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วครับสำหรับการขาดแคลนนะครับก็เลยทำให้หลายหน่วยงานต้องออกมาหาวิธีในการแก้ไขครับไม่ว่าจะเป็นลดการใช้พลังงานประหยัดไฟฟ้านะครับหรือหันมาใช้พลังงานทดแทนครับที่น่าดีใจก็คือหลายชุมชนในประเทศไทยนะครับหันมาผลิตไฟฟ้าใช้กันเองในชุมชน คือง่ายๆแทบจะไม่ต้องง้อพลังงานจากภาครัฐเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมครับปัญหาการขาดแคลนพลังงานนั้นก็เลยทำให้ล่าสุดทางกระทรวงพลังงานมีนโยบายนะครับส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ทั่วประเทศสร้างโรงไฟฟ้าในชุมชนขึ้นมาครับซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าใช้พลังงานจากหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับตั้งเป้าไว้ เจ็ดพัน แห่งทั่วประเทศเลยนะครับข้อดีก็คือชุมชนได้ไฟฟ้าไปใช้ในราคาถูกนอกจากนี้เกษตรกรที่ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้ด้วยนะครับ เจ็ดพัน แห่งที่ตั้งเป้าไว้แต่ปรากฏว่าล่าสุดมีผู้ที่ไปยื่น ไปยื่นเรื่องขอทำโรงไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยแค่ร้อยกว่ารายเศษๆเท่านั้นเองนะครับวันนี้แตกประเด็นจะพาคุณผู้ชมไปดูครับเป็นโครงการทดลองตัวอย่างนะครับสำหรับโครงการสร้างโรงไฟฟ้าจากพลังงานที่ได้จากหญ้าสัตว์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับรวมไปถึงน้ำเสียครับอันนี้เป็นโครงการทดลองนะครับโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งเปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าไปดูงานแล้วก็ศึกษาและนำกลับไปใช้ในชุมชนได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเราจะไปติดตามดูนะครับว่าพวกเขามีวิธีการจัดการโรงไฟฟ้าในชุมชนอย่างไรดูได้จากสกู๊ปนี้เลยครับ
ถังหมักพืชเพื่อสร้างก๊าซชีวภาพขนาดใหญ่ที่เห็นอยู่นี้ และอุปกรณ์ประกอบต่างๆ ใช้เงินลงทุนประมาณ สามล้านบาท แต่สามารถนำก๊าซที่ได้ไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึงวันละ ห้าร้อย หน่วย โดยเริ่มจากการนำหญ้าเลี้ยงสัตว์หรือทลายป่ามแห้ง เข้ามาบดกับเครื่องบด ก่อนจะนำไปใส่ในถังขนาดใหญ่ทุกวันวันละ สองตันครึ่ง ซากพืชที่ผ่านการหมักจะได้ปุ๋ยหมักคุณภาพดี ไปใช้ในการเกษตร ขณะเดียวกันก็ได้ก๊าซชีวภาพจำนวนมาก ก่อนจะนำก๊าซไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้อย่างเพียงพอในพื้นที่หลายร้อยไร่ที่นี่
เครื่องผลิตไบโอแก๊สชุดนี้นะครับ คือใช้วัตถุดิบเนี่ยวันหนึ่งสองสองตันครึ่งนะครับและจะได้ปริมาณแก๊สเนี่ยสองร้อยห้าสิบคิวต่อวัน นะครับ ในสองร้อยห้าสิบคิวเนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ห้า ห้าร้อยยูนิตนะครับ ในในห้าร้อยยูนิตเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นใช้กระหลอดไฟ สี่สิบวัตต์เนี่ยจะสามารถใช้ได้หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยชั่วโมง
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนได้ทดลองผลิตกระแสไฟฟ้าจากพืชมานานเกือบ ยี่สิบ ปี เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและสหกรณ์ทั่วประเทศมาศึกษาดูงานและนำความรู้ไปผลิตไฟฟ้าใช้เองหรือสามารถนำไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้
คือประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างโชคดีครับเราถือว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีพลังงานบนดิน พืชสีเขียวพืชทุกชนิดนะฮะที่สามารถเน่าเปื่อยได้ย่อยสลายได้เนี่ยนะครับสามารถนำผลิตเป็นไบโอแก๊สได้หมดนะครับแต่ว่าในการผลิตที่เป็นแมสหรือว่าผลิตเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยเราจำเป็นต้องมีวัตถุดิบ ที่มีปริมาณที่เพียงพอ ทีนี้เนี่ยนะครับหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับหรือว่าหญ้าเลี้ยง หญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับสามารถที่จะผลิตให้ได้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยห้าสิบถึงหกสิบตันต่อไร่ต่อปี ซึ่งตรงเนี้ยมันมีปริมาณที่สามารถ support ให้กับโรงไฟฟ้าได้ครับ
การทดลองผลิตไฟฟ้าที่นี่นอกจากนำองค์ความรู้ไปใช้ในชุมชนตามนโยบายส่งเสริมให้ตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนขนาดเล็กของกระทรวงพลังงานแล้ว
ท้ายสุดก็จะได้มาเป็นปุ๋ย
ยังเป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มจากการปลูกพืชพลังงานอีกด้วย
เพราะว่าพลังงานส่วนอื่นๆในบ้านเราเนี่ยตอนนี้มันเริ่มลดน้อยลงไปแล้วนะครับทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม นะครับเราสามารถที่จะปลูกพืชที่เป็นพลังงานบนดินเนี่ยนะครับเอามาใส่ในระบบการหมักแล้วเปลี่ยนเป็นไบโอแก๊สเปลี่ยนเป็นพลังงานเราสามารถไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าเราสามารถไปใช้เติมรถยนต์ได้ ท้ายที่สุดเนี่ยในระบบแบบนี้มันยังผลิตปุ๋ยหมักออกมาให้เราด้วยนั่นหมายถึงว่าพอเราผลิตปุ๋ยหมักออกมาปุ๋ยหมักไปใช้กับพืชพืชก็ผลิตเป็นอาหารให้กับมนุษย์มนุษย์เสร็จแล้วเนี่ยก็ผลิตเป็นขยะขยะหรือว่าพืชพลังงานก็ผลิตเป็นพลังงานให้เราใช้เป็นวงจรฮะเป็นวงจรเป็น life cycle assessment ที่พลังงานบ้านเราก็เท่ากับไม่มีวันหมดเราสามารถใช้ได้ต่อเนื่องตลอดไป
นอกจากการทดลองตั้งโรงผลิตไฟฟ้าจากพืชแล้วที่นี่ยังมีการนำน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมมาผลิตเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งถือเป็นการสร้างพลังงานทางเลือกใหม่จนสามารถขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้จำนวนมากวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของที่นี่ก็คือกากน้ำตาลค่ะซึ่งมีการรับซื้อมาจากโรงงานอุตสาหกรรมก่อนจะนำมาหมักในบ่อหมักและส่งผ่านไปยังเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะซึ่งที่นี่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้วันละ สามหมื่น หน่วยต่อวันค่ะก่อนจะมีการส่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอรวรรณ ฤทธิไกรรายงาน
อย่างที่คุณอรวรรณบอกนะครับ สามหมื่น หน่วยต่อวันใช้ได้ทั้งตำบลนั่นเองนะครับทีนี้เราลองมาดูครับสำหรับชุมชนไหนที่สนใจนะครับอยากจะสร้างโรงไฟฟ้าแบบนี้เอาไว้ใช้ในชุมชนตามนโยบายของกระทรวงพลังงานที่อยากจะให้มีหนึ่งชุมชนหนึ่งโรงไฟฟ้าขั้นตอนเป็นดังต่อไปนี้นะครับการจะมีโรงไฟฟ้าได้ขั้นตอนแรกก็คือต้องมีเงินลงทุนนะครับอาศัยความร่วมมือกันของภาครัฐและก็เอกชนครับของภาครัฐเองโดยชุมชนเนี่ยเงินลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เอกชน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ สร้างออกมาเป็นโครงการโดยสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะครับ ส่งไปที่ตำบลหรือว่าหมู่บ้านใช้กันเองในชุมชน ราคาอยู่ที่ สี่ถึงสี่บาทห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้อย่างที่บอกผู้ที่มีส่วนร่วมได้ในโครงการนี้ก็คือเกษตรกรครับมีรายได้อีกนะครับ เพราะว่าสามารถขายหญ้า สามร้อย บาทต่อวันให้กับตัวโครงการไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าทำให้เกษตรกรเองก็มีรายได้ครับ ตกต่อปีอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อไร่ต่อปีนะครับ จะปลูกกี่ไร่ก็ว่ากันไปครับ นี่คือภาพรวมโครงการทั้งหมดเราเจาะลึกลงไปนะครับว่าในตัวโรงไฟฟ้าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับว่าอุปกรณ์สำคัญที่จะใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าครั้งนี้ก็คือการใช้หญ้าครับ รับซื้อหญ้ามา สามร้อย บาทต่อตันนะครับ มาเข้าส่วนของก๊าซผลิตชีวภาพ ซึ่งก็จะใช้หญ้าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อวัน หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วมันจะออกมาเป็นปุ๋ยเอาไปใช้ให้กับเกษตรกรอีก สิบสอง ตันนะครับ แต่ว่าส่วนที่เราจะได้ออกมาก็คือไบโอดีเซล ตัวไบโอดีเซลเอาผลิตเป็นไฟฟ้าได้นะครับ อย่างที่บอกครับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยต่อวัน ขายในราคา สี่ถึงสี่บาทห้าสิบ ใช้ได้กันทั้งตำบล ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับจากไบโอแก๊สที่ผลิตเป็นไฟฟ้าแล้ว ยังสามารถไปผลิตเป็น ซี บี จี ใช้แทน แอล พี จี ได้อีกด้วย ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนแล้วก็เหมาะกับชุมชนขนาดเล็ก ผลิตได้ หนึ่ง เมกะวัตต์นะครับสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าโครงการหรือว่าสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนไหนสนใจ ติดต่อไปได้ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ลองไปดูงานนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีในอำเภอดอนเจดี ไปดูฟรีครับ แล้วก็เอาไปจัดทำเป็นโครงการส่วนตัวในพื้นที่ของชุมชนได้ได้ค่าไฟในราคาที่ถูกและเกษตรกรก็มีรายได้ด้วยนะครับ ประหยัดพลังงานทั้งหมดคือแตกประเด็น สวัสดีครับ